ผมมีความสุข ที่อยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด มีความสุขที่หลังเกษียณไป จะสิ้นอายุขัยเมื่อไหร่วิถีชีวิตตำรวจก็แค่นี้ ถึงเวลาก็ต้องจาก แต่ห่วงเวลาที่เราทำหน้าที่ ให้ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
ไปต่อเรื่องท่านก่อน
ผมเองก็โดนไล่ออกเรียนจบมสามมสี่ก็โดนไล่ออกโดนไล่ออกเพราะว่า ไม่พอใจอาจารย์พูดขวางหูเลยไปเตะอาจารย์เข้าแล้วก็เขาไล่ออกไล่ออกก็เลยไม่มีใครรับเลยนครสวรรค์หาว่าเป็นเด็กก้าวร้าว
โอ้ก็เตะอาจารย์ก็ไม่มีใครรับหรอกครับ
ครับแล้วก็ไปเรียนเกษตรไปเรียนเกษตรเขารับน้องใหม่เขามาถีบก้นอีกก็ ดันไปแทงเขาอีกตายอีกมา
ตายเลยฮะ
เลย ตายเลยครับ
แค่วันรับน้องนะ
ครับ
โอ้โหท่านนี่ผมว่า
ผมคือผมไม่ให้ใครรังแกผมผมไม่รังแกใครแต่ใครอย่ารังแกผมอดีตผอคก็ส่งจดหมายแสดงความยินดีกับผมเลย
เรื่องอะไร
ว่า ก็เมื่อก่อนเป็นผู้บังคับหมวดอสและเราปะทะกันรบกันแต่มันก็นับถือน้ำใจกันไง พอมันได้ข่าวว่าผมมาเป็นตำรวจมันก็ส่งหนังสือมาว่าผม แสดงความยินดีกับสหายเรวัตด้วยที่ได้รับราชการผมก็ซวยเลยสันติบาลตั้งกรรมการสอบ มาก็
แล้วมันใช้คำว่าสหายในวัดนึกว่าเราไปช่วย
มันใช้สหายเรวัตแล้วส่งมาผมก็เพิ่งเป็นตำรวจใหม่ มาเนี่ยส่งมาที่สำนักงานเลขา
ครับ
ผมก็ซวยโดยตั้งกรรมการว่าจะเป็นผอคเปล่าและอากงผมเป็นคนจีนด้วย เชื้อชาติจีนสัญชาติจีนคุณแม่ผมก็เป็นคนจีนด้วยไงมาก็
ครับ
และแถมบอกเราเป็นสหายด้วย ไอ้เราก็ไม่เป็นไรก็แก้แก้ตัวไปก็ไม่เป็นไร มันก็ติดร้อยตีมาล่อไป สองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดเจ็ดปีผมจะเป็นคนนอนไม่เหมือนคนอื่นครับผมจะนอนห้าโมงเย็นตื่นสองทุ่ม เพราะ อากงผมสอนเขาไว้ว่าถ้าเขาหลับให้เราตื่นเขาตื่นให้เราหลับก็จะนอนสองช่วงเวลาห้าโมงเย็นผมนอนสองทุ่มผมตื่นไปนอนอีกทีก็ตีห้าตื่นสองโมงเช้า ชาวบ้านเขาจะเห็นเราทำงานตลอดเลย แล้วผมไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบ มาเนี่ย มันไม่ค่อยชอบ มัน มันชอบแอคอะตำรวจ มาเนี่ยนะเราก็ไม่ค่อยชอบมาชอบเห็นใจชาวบ้านชอบเห็นใจคนยากคนจนเพราะเราเป็นคนบ้านนอกนะลูกชาวนาสมัยก่อนจ่าเป็นหัวหน้าไอ้โรงพักลำสนธิเนี่ยเขาเรียกสถานีภูธรหนองลี จ่าเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าบอกจ่าเฉลิมชัยผมผู้กองเรวัตที่ย้ายมาใหม่นะ ผมขอยืมปืนหน่อยผมจะไปจับคนร้ายเขาบอกมีกำลังกี่คนบอกมีสองคนบอกว่าต้องเอาสองกระบอกดาบเหลิมชัยมีปืนสิบเอ็ดมีลูกอยู่สี่นัดผมบอกขอยืมหน่อยพี่ ยืมผมก็ขึ้นลำไม่เซฟมันก็ยัดเข้ามานี่แล้วก็บอกขออีกกระบอกได้ไหมก็ได้ซุปเปอร์ลาม่าของลูกน้องแกได้มีลูกสามสี่นัดนะผมก็ขึ้นลำเซฟนี่แล้วก็พกมามาหาไอ้ไอ้ไอ้คนร้ายสองคน มันก็ถามว่าได้ไหมไอ้น้องบอกได้ครับอยู่ไหนนี่นี่นี่ ผมก็ชักมาให้ดูเฮ้ยไอ้สัตว์อย่าทำงี้เดี๋ยวปืนมีลูกบอกก็มีมึงลองขยับกูยิงเลยมันก็ทำท่าลุกผมก็ยิงเลยตึ้งตึ้งมา
ยิงเข้าช่วงไหนตอนนั้น
ยิงไปเลยครับ
ไม่ได้สนนะขอให้โดนร่างกายมันอะ
ตายนะ
อ้าว
ผมไม่ได้สนนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้สนผม
ก็คือยิงอ่ะ
ผมยิงแม่น
ครับ
ผมเป็นคนยิงแม่น บอกไม่ให้ขยับแล้วขยับก็ยิงผมฝึกอย่างนี้นะคือหมายความว่า มันเป็นพรสวรรค์ผมอะ
ครับ
โอ้ไปเอาบุหรี่หรือเข็มหมุดวางเลยสิบห้าเมตรเนี่ยเราจะยิงได้เลยจะ ยิงซ้ายยิงขวาจะหงายท้องยิงจะส่องกระจกยิงหลังจะโยนกระป๋องไปกลางอากาศนี่เป็นพรสวรรค์ผม
โอ้ โอ้โห
ผมทำไม่ได้ก็แบบจาพนมเท่านั้นแหละที่โดดตีลังกากลางอากาศ เราไม่ต้องการที่จะยิงเขาตายยิงเหมือนกับยิงขู่แต่สะบัดไปอ่ะเพราะมันชักมามันกระชั้นชิดเนี่ยพอสะบัดมาสองกระบอกปึ้งปึ้งมันก็นั่นดาบเหลิมชัยได้ยินเสียงปืนก็ขับมอไซค์มาบอกพี่เหลิมฝากผู้ต้องหาไว้หน่อย
ครับ
แล้วผมก็คืนปืนเข้าไปบอกขอโทษนะยิงไปสองนัดเดี๋ยวผมซื้อลูกใช้แทนให้มา
อืมแกยังเหลืออยู่ไม่กี่นัด <laughs> เอามาไอ้กระบอกหนึ่งก็เหลือสี่อีกอันนึงก็มีอยู่สามนัดเออเดี๋ยวซื้อชื่อก็ได้แกยังมีน้อยๆอยู่
ครับ ครับ ผมเป็นพรานด้วยไงชอบเป็นพรานเมื่อก่อนก็นิสัยไม่ดีชอบล่าสัตว์อะไร
ครับ
มันเดินแบบนี้เออซ่อนอย่างนี้ได้มาแล้วสิบเอ็ดหนึ่งกระบอกแมกกาซีนสามแม็กไปซ้ายอีกกระบอกหนึ่ง
โอ้โห
ผมก็ได้ปืนฟรีสองกระบอกแหละ
ของที่ท่านไปเจอสิบเอ็ดหนึ่งกระบอกแมกกาซีนสามแม็ก
ฮะ
ปืนโจรเยอะกับปืนกระสุนเยอะกับปืนจ่า
ใช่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 ครับ
ถ้าจะมีเรื่องมาก็ว่าจ่าไม่รอดนะ
ฮะ อันนั้นสองกระบอกนะอีกคนหนึ่งหนึ่งกระบอกกระสุนเจ็ดแม็ก
เออ โอ้
หนึ่งกระบอกกระสุนเจ็ดแม็ก
ครับ
เราก็โอ้โหตายแล้วแต่ก็ใช้วิธีเดิมอะ
ครับ
ไปยืมปืนดาบเหลิมชัยเพื่อจะได้ไปส่งข่าวให้ดาบเหลิมชัยรู้ไง ว่า
จะมีอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเราเข้ามาเขาจะได้มาลอยตัวใกล้ๆเรา แต่ไอ้ครั้งหลังนี่ไม่ต้องยิงก็จับได้วันหนึ่งจับได้สี่ราย
ไอ้ครั้งหลังทำไมไม่ยิงจับได้เพราะอะไรเพราะเขาชักปืนมามันหยุดเลยอ่ะ
หยุดเลยครับ หยุดเลย
อืมไม่วิ่ง
ชักมาหยุดเลยไอ้น้อยเนี่ย พี่ชายหยองเนี่ยยังอยู่ ผมก็ทนไม่ไหวเพราะว่าเขาเนี่ย ขายเนื้อเนี่ย น่าจะประมาณโลสี่สิบแปดบาทจำตัวเลขไม่ได้นะในขณะที่เนื้อทั่วไปเนี่ยมันยี่สิบแปดบาท เขาไปบวกราคา แล้วมันก็เอาลูกน้องมาตั้งด่าน ตั้งด่านใครไม่ซื้อเนื้อมันก็ตบเขายิงใบหูเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันกลางแล้วเอ๊ะผมเป็นตำรวจนะ ผมก็ไปจะเข้าไปตรวจค้นจะไปจับไม่มีใครไปกับผมเลย
อืม
ผมก็ได้พลสมบูรณ์แซ่ลิมคือพันตำรวจโทสมบูรณ์ที่เป็นรองผู้กำกับม่วงค่อมเวลาเนี้ย
ครับ
ให้ปั่นจักรยาน
ตอนนั้นยังเป็นแค่นายสิบ
เป็นพลตำรวจ
ครับ
ให้ปั่นจักรยานไปส่งผมครั้งแรกเราไปอยู่ตรงข้ามฟาร์มเขาก่อน แล้วมันไม่มีที่ซุ่มดูเลยเราก็เลยไปขุดหลุมแล้วก็อยู่ในหลุมเนี่ยอยู่ในหลุมแล้วเอาเข่งครอบหัวไว้เข่งที่มันมีเถาวัลย์ขึ้นน่ะ
ไม่รู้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 อ่า
ผมก็แอบดูอยู่สี่ห้าวันดูความเคลื่อนไหวเขาทั้งกลางวันกลางคืนนะอยู่ในหลุมกลางคืนก็ออกนอกหลุมหน่อยมาผ่องได้หน่อย
มาสูดอากาศหน่อย
กลางวันก็อยู่ในหลุมทนเอานะฮะทนเอาก็ดูความเคลื่อนไหวก็รู้ว่ามันทำผิดอะไรกันบ้างเนี่ย ผมก็เข้าไป สมัยนั้นผมก็ตัดไอ้ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะตัดสั้นนิดเดียวแล้วทำเย็บซองเองสะพายคาดหลัง
ครับ
ซ้ายนี่ก็เป็นระเบิดผมก็หมุนเอาดินถ่วงหักดินถ่วงออกแล้วดึงสำหรับว่าถ้าผม ปล่อย ก็จะได้ระเบิดตายด้วยกันคุณกับผมข้างขวานี่มีดินถ่วงกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แม็ก เอ็ม สิบหก มีดโบวี่ปืนสิบเอ็ด
ท่านดูแลมโบ้มากไปไหมท่าน
ไม่มียังไม่มีแลมโบ้
โอ้โห ตอนนั้นไม่มีแลมโบ้เลยนะ
ไม่มีแลมโบ้
โอ้โห
แต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนชอบฝึกนะเช่นมีดเหน็บเนี่ย
ครับ
คนอื่นเขา จะกว้างเนี่ยเขาจะต้องจับทางปลายมีดกว้างเนี่ยผมจะจับด้ามแล้วก็กว้าง หักซ้ายขวาคือเป็นคนชอบอย่างเงี้ยนะฮะชอบ
อืม
ก็ บุกเข้าไปก็ตั้งแต่ ตีสองอ่ะ หลังฟาร์มเขาจะมีสระใหญ่ๆอ่ะผมก็เข้าสระไปปรากฏจม จมครับต้องปลด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ออกโอ้โหจม
ปลดอาวุธ อุตส่าห์เย็บมาระบงระเบิดให้มาจมน้ำอะ
ครับมันหนักฮะ
เออ
มันก็เหลือแค่
มันเป็นโคลนน้ำโคลนใช่ไหม
ไม่ใช่โคลนครับมันเป็น เรามันหนักไง มันหนักแล้วกลางคืนเนี่ยมันเย็นเนี่ยน้ำมันเย็นเนี่ยพอเข้าไปก็เฮ้ยกูจะตายหรือเปล่าวะก็เข้าไปก็ปลดไอ้นั่นทิ้ง ว่ายกลับมาแล้วปลดทิ้งเอาโคลนหมกเขาไว้ก่อนเขาอิทธิพลสูงมาก สมัยนั้นอิทธิพลเขาสูงมากแต่ผมว่าคำว่าอิทธิพลเนี่ยมันมาจากเงินน่ะ
ครับ
แม้แต่ผมเนี่ยเขามองว่าผมเนี่ยไม่ยอมนะเขาเอาใบชามาให้ผมนะใบชาน้ำกล่องนะ
ใช่
เพราะเขารู้ว่า ผู้กองเลเนี่ยชอบกินชา ในห้างใบคานนี่เขาจะอัธยาศัยดี เขาก็ฝากใบชามาให้ผม เขามัดเงินมาสองแสนนะข้างล่างอ่ะ
โอ้
ผมก็ไม่รู้ว่ามีเงินฮะก็เอาไปให้พนักงานวิทยุกินไอ้สำราญมาบอกผู้กอง
ครับ
ใต้ใบชาเนี่ยผู้กองซ่อนเงินเขาไว้บอกโอ้โหไอ้ห่าแม่นเอาเงินมาให้กู
อืม
ก็เลยเอาใบชาไปขว้างคืนเขา
อืม
บอกเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าผมจะรักคุณเนี่ยรักด้วยน้ำใจ แต่ว่าจะเอาเงินมาซื้อกันเนี่ยไม่ได้นะ
เริ่มมาจีบเริ่มมาจีบเรา
ครับ แล้วผมโดนย้ายจากลพบุรีนะคือสร้างวีรกรรมไว้เยอะนะครับจน เขาไม่ให้ผมอยู่ชัยบาดาล ผู้กำกับเอาผมไปไว้ที่ท่าน พันเอกสมใจโพดาพลเอาผมไปนั่งในห้องเฉยๆฮะ มึงไม่ต้องทำอะไร
ตบยุงไปประมาณ
ไม่ฮะให้มึงมานั่งมองหน้ากูอย่างเงี้ยนะ ก็มี เดี๋ยวไปก่อเรื่องท่านสมใจท่านอารมณ์ดีเย็นท่านก็ทานเหล้าสบายใจรีแลกซ์ท่านนะนะ ท่านก็บอกไอ้นี่มันน่าตายอะไรเงี้ยผมได้ยินผมก็ออกไป ออกไปพอเช้ามา
ไอ้นั่นตาย
ไอ้นั่นตายมาเนี่ยนะ แกก็บอกใครไปทำบอกผมก็ไม่ทราบครับ
อืม
มาเนี่ยไอ้แผ่วกูถามมึงจริงๆ มึงทำเปล่าวะคดีเนี่ยผมจะมีจิตวิทยาในการถามแล้วผมจะดูว่าจริงไม่จริงเนี่ยนะมันก็บอกนายผมไม่ได้ทำมึงอยู่ไหนอะไรไงมันก็บอกผมแดกกินเหล้าอยู่กับหัวหน้าชัยชาญพันตำรวจโทชัยชาญและยะลูกน้องนายก็กินอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ไปพูดให้ท่านผู้ว่าฟังกับท่านพิสิทธิ์คำแน่นท่านจะเป็นคนตรงมากบอกผมเชื่อคุณเลยวัด บอกแล้วจะทำไงบอกไม่ต้องกลัวเสียหน้าครับก็สั่งไม่ฟ้องในเมื่อมันผิดคนก็สั่งไม่ฟ้องเขาบอกแล้วคนร้ายตัวจริงใครอ่ะบอกไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้ครับเครียดมากเลยนะฮะ มันก็มีนักข่าวเนี่ยมาเกาะผมก็สงสารน้องๆนักข่าวบอกไอ้น้องยังไม่ได้เรื่องหรอกมึงกลับไปนอนกันเถอะเดี๋ยวถ้าได้เรื่องแล้วจะบอกมาเนี่ยนะฮะนักข่าวจะเกาะกันเป็นกลุ่มใหญ่มากไปไหนก็แห่ไม่ต้องไปจับใครแล้วถ้ามึงไปด้วยกันอย่างเงี้ยนะมา <laughs> แต่ไอ้จบนินห้อยเนี่ยมันเป็นลูกน้องไอ้แผ่วอีกที ผมก็ไอ้จบมา โอ้ยคนโทรหาผมเต็มเลยผู้บังคับบัญชา เฮ้ยคุณได้จบยังอะไรยังเนี่ยมาบอกว่าคุณยังใส่กุญแจมือเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหายังไม่ได้ออกหมายจับบอกจบ นายกูเขาว่าใส่กุญแจมือไม่ได้ผมก็เลยเอาโซ่คล้องคอมัน
อ่า
โซ่คล้องคอแล้วก็ห้อยกุญแจแล้วก็ห้อยกับท้ายรถปิกอัพผมอะ
อืมก็ไม่ได้ใส่กุญแจมือไง
กูไม่ได้ใส่กุญแจมือเพราะนายกูบอกไม่ให้ใส่กุญแจมือแต่เอาโซ่ห้อยคอแบบหมานี่แหละ
อืม เออ
มาเนี่ยผมก็มาข้างทางเฮ้ยกูง่วงก็จอดรถนอนข้างทาง
ก็ห้อย
เข้ามามึงก็ห้อยอยู่งั้นแหละบอกขี้เยี่ยวไม่เป็นไรท้ายรถกูเนี่ย
เออ
นะพอเข้าไปเสร็จปรากฏว่า เราบุกผมถีบประตูปั้งผมก็ยังไม่กล้าเข้าผมก็ม้วนตัวมาอีกแถบหนึ่งถีบประตูครั้งที่สองผมก็กลิ้งตัวเข้าไปข้างในปรากฏน้องมันนอนอยู่ในบ้าน เราก็ไม่ทำอะไรตัวมันไปขุดหลุมอยู่ชายสระวิ่งหนีขึ้นบนเขาเลย วิ่งหนีบนเขาผมก็วิทยุบอกว่าขึ้นไปแล้วไอ้พรศักดิ์ไอ้อ๋อก็ รัว เอ็ม สิบหก เลยเสียงปูด ผมก็ถามเรียบร้อยไหมมันก็บอกเรียบร้อยครับนายผมก็เออ เรียบร้อยเว้ยเออ
เออเออ
ไอ้นี่ปากดีนักมาเนี่ยผมก็วิ่งขึ้นบนเขา
อืม
พอวิ่งขึ้นไปเสียงปุ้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 งสวนมาอ้าวไอ้มันลูกปืนเนี่ยมันถากหูถากหัวเนี่ย เฮ้ย
ไหนบอกเรียบร้อย
ไหนเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยกูกูกูเดี๋ยวจะเรียบร้อย
มาเนี่ย ใช่เราจะเรียบร้อยผมก็ทิ้งตัวหมอบ
เออ
แล้วคานเข้าไป ไอ้อ๋อไหนว่าเรียบร้อยยิงมันไม่ถูกครับมาปะโทเอ้ย ตอนนี้ผมก็วิ่งไล่ชาร์จเข้าไปเลยมันไปยันกันตรงทางลงเขาเรียกถ้ำช่องชีหรืออะไรไม่รู้ที่เพชรบุรีเนี่ยจำช่ำไม่ได้ ปรากฏว่าเมฆมา เมฆก้อนใหญ่ลอยมาบังแสงเดือนปุ๊บนะผมก็ยืนชาร์จไปข้างหน้าเลย ทิ้งปุ๊ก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 ผมใช้ เอ็ม สิบหก สั้น นะฮะมันใช้ปืนสิบเอ็ด โอ้แม็กมันตั้งเป็นสิบตัว
อยู่ลากกับเราได้หลายชั่วโมงอ่ะ
ครับ มันไม่ได้ยิงตลอดนะป้องป้องแล้วก็เงียบป้องป้องป้องยันกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะก็ มันเสียงดังอ๊อกผมก็บอกฮั่นแน่เรียบร้อยกูแล้วโดนแล้วมาเงี้ยแต่กูชอบมึงนะไอ้ต้อย
อ๋อท่านตะโกนเข้าไปเฮ้ยเรียบร้อยกูแล้ว
คุยกัน
คุยอ๋อเพราะระยะมันแค่เนี้ยอืม
ตะโกน ครับยิงกันด้วยคุยกันด้วยก็บอกกูชอบมึงนะใจถึงดีใจร้อยกูชอบ เดี๋ยว จะช่วยเรื่องคดีติดคุกออกมาเนี่ย มาเป็นลูกน้องกูมาไม่เอาสวัสดจับตายอยู่แล้วบอกเฮ้ยกูไม่จับตายถ้าไม่สู้ก็ผมสู้สวัสดแล้วไงมา บอกเออใช่เว้ย
ผมสู้มาทั้งคืนแล้วเนี่ยเออ
เออเอาอย่างนั้นก็แล้วแต่มึง มันก็กำปืนลงถ้ำเสียงแก๊งแก๊งผมก็รู้แล้วมันลงถ้ำลงถ้ำผมก็ไม่ตามชะโงกไปดูโอ้ยมันไปเอาอาก้าข้างล่างมาพาดจอมปลวกถ้าผมลงบันไดมันก็ล่อผมบอกเฮ้ยผมไม่โง่จะตามมึงไปหรอก
อืม
ผมก็ยิงโผล่ ไปแต่มือปึ้ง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 ยิงเข้าไป ยั่วมันน่ะ แล้วก็บอกรอคนตายก็บอกนักข่าวบอกนักข่าวเพชรบุรีอ่ะ นักข่าวมารอดูคนตายแล้วมาเนี่ยนะ
<laughs> ปั่นแล้วปั่นแล้วเริ่มปั่นแล้ว
เอาลิเพลิโพมาด้วยยั่วมันไง
เออ ยั่วมาแล้ว
ยั่วมัน สักพักก็มีเสียงปืนปุ้งไม่ใช่ปืนอาก้าครั้งแรกมันยิงอาก้าไงแต่เสียงปืนปุ้ง มันยิงตัวตายแต่ญาติเขาว่าผมตามไปยิง
อืม
ผมตามลงไปไม่ได้ คือตอนหลังเนี่ยเราเอาแก๊สน้ำตาโยนเข้าไปแล้วโรยตัวไปเนี่ย มันยิงตัวตายมันคงจะปวดแผลมัน
ครับ
ปวดแผลมันแต่ใจมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะคนคนที่ใจอย่างนี้เขายิงตัวตายได้อยู่แล้วเพราะใจเขาไม่กลัวตายอยู่แล้ว
ใช่ ไม่ไม่ปรากฏว่าแผลที่โดนเนี่ย ข้างหลังเนี่ยกำปั้นยัดได้เลยนะโอ้โหมันเก่งมากเลยมันยังไม่ตาย
โอ้ อืมยังอึดนะ
เนี่ยมันอึดอึดตั้งสามสี่ชั่วโมงอ่ะ ห้าชั่วโมงอ่ะ
อืม
ขนาดโดน เอ็ม สิบหกเนี่ยมา
พลตำรวจตรีเรวัตกลิ่นเกษรบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นครสวรรค์ตำบลพนมเศษเขาลูกโตอำเภอท่าตะโกที่เรารู้จักกัน ไว้เด็กภาพติดตาตนภาพคุณตาโดนปล้นโดนยิงตายคาบ้าน ตั้งปฏิญาณตั้งสัจจะวาจาหากเติบโตขึ้นมาก็จะเดินตามฝัน ไว้เรียนใจหามชอบช่วยเคลียร์เขากล้าได้กล้าเสียเลือดร้อนปานนั้น ถูกเชิญออกจากรั้วโรงเรียนชีวิตเริ่มแปรเปลี่ยนเกือบพบทางตีตาน หนุ่มลุ่มเจ้าพญาเลือดร้อนชีวิตลุ่มลุ่มนอนนอนเกือบจบเกมสิ้นฝัน มาจับจอบจับเสียมเหนื่อยล้าแต่ไม่ทิ้งตำราก่อนทำร้ายทานตะวัน สอบเทียบทันใดฝ่ายปกครองเฟื่องฟูสอบบรรจุครูประชาบาลตอนนั้น สอบชุดพกสไม่มีพลาดเรียนนิติศาสตร์ใช้ความสามารถไต่เต้าตามฝันได้เป็นตำรวจสมใจหวังฉายามือชำมังพิชิตคดีดังทางนั้น หนุ่มลุ่มเจ้าพญาเลือดร้อนชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนเกือบจบเกมสิ้นฝัน มาจับจอบจับเสียมเหนื่อยล้าแต่ไม่ทิ้งตำราก่อนทำร้ายทาน ตะวัน สอบเทียบทันใดฝ่ายปกครองเฟื่องฟูสอบบรรจุครูประชาบาลตอนนั้น สอบชุดพกสไม่มีพลาดเรียนนิติศาสตร์ใช้ความสามารถไต่เต้าตามฝัน ได้เป็นตำรวจสมใจหวังฉายามือชำมังพิชิตคดีดังทั้งนั้น นี่แหละฉายามือปราบที่แท้จริง
สวัสดีครับ ตอนนี้รายการ โอ๊ค วี ไอ พี ได้มีเพจบน Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามได้โดยเข้าไปที่ Facebook และพิมพ์คำว่า โอ๊ค วี ไอ พี แล้วเลือกไปที่เพจ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามได้สำหรับเนื้อหาในเพจก็จะมีการไลฟ์สดนะครับด้วยการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ที่เคยเกิดเหตุการณ์คดีดังๆ ผมก็จะไลฟ์สดและจะมีการเอาคดีต่างๆ จากแขกรับเชิญคนสำคัญที่มาเล่านั้นเอามาทำเป็นหนังสั้นลงในเพจนี้ด้วย ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ โอ๊ค วี ไอ พี ด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ